สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงนะครับคลิปนี้ พูดคุยเก็บตกหลังเกมนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวานกันสักนิดหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-0 ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลหงแดงทุกท่านนะครับสามารถเก็บ3แต้มในถิ่นแอนฟิลด์ได้อาร์เน่ สล็อตพาลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะ2เกมติดต่อกันเก็บได้6แต้มแล้วก็เกมเนี้ยเป็นเกมสำคัญเป็นเกมพรีเมียร์ลีกเกมแรกในถิ่นแอนฟิลด์ก็ชนะท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาชมเมื่อวานเนี่ยดูตัวเลขแล้วประมาณ 61,000 คนนะครับลุ้นกันต่อนะต่อไปก็เป็นเกมที่เก็บผลการแข่งขันได้ตามคาดนะครับรูปเกมอาจจะยังไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่เป็นอีกหนึ่งเกมใครที่ได้ดูถ่ายทอดสดใครที่ได้ดูไฮไลท์เป็นเกมที่ครึ่งแรกลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมที่ไปเยือนอิปสวิชครึ่งแรกก็ไม่ดีนะมาดีครึ่งหลังเกมนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเข้าไปดูสถิตินับเฉพาะครึ่งแรกโอกาสยิงของทั้งคู่ ลิเวอร์พูลยิง5ตรงกรอบ2นะครับเบรนท์ฟอร์ดยิง5ตรงกรอบ1แต่ลิเวอร์พูลดีหน่อยก็คือการได้ประตูขึ้นนำเร็ว 1-0 จากทางด้านหลุยส์ ดิอาซ 1-0 เนี่ยนาทีที่10จังหวะสวนกลับทำให้ลิเวอร์พูลเล่นได้ง่ายขึ้นแต่ครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลเองอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าอาร์เน่ สล็อตเนี่ยเป็นกุนซือที่แก้เกมดีนะครับครึ่งหลังไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะฮะ6ประมาณ 69-31 ก็ตีไป 70-30 อ่ะโอกาสยิง14ครั้งตรงกรอบมา6ได้เพิ่มมาอีก1นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดครองบอลประมาณ 30% มีโอกาสยิงแค่3ครั้งตรงกรอบแค่1ครั้งนะครับส่วนลูก2ของลิเวอร์พูลก็ได้จากการยิงของโมซาร่าซาร่าก็ยิง2เกมติดนะครับก็ ผมเชื่อว่าอาร์เน่ สล็อตเองก็ยังต้องมีการบ้านให้ได้ทำอยู่นะครับมีบางช่วงที่ยังดูอึดอัดที่ยังดูเสียวอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เคยพูดไว้คืออาร์เน่ สล็อตนะเป็นกุนซือที่เน้นผลเป็นกุนซือที่ค่อนข้างจะรัดกุมนะส่วนเกมรุกก็มีหลายช็อตที่เล่นได้ตื่นตาตื่นใจนะครับก็เป็นชัยชนะที่สวยงามตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกเอาเฉพาะทีมที่อยู่ในโซนบนลิเวอร์พูลก็ยังเกาะกลุ่มอยู่นะครับมี4ทีมที่สามารถเก็บได้6แต้มเต็มจ่าฝูงซิตี้อันดับ2ไบรตันอันดับ3อาร์เซนอลอันดับ4ลิเวอร์พูล6แต้มเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยซิตี้บวก5ไบรตันอาร์เซนอลลิเวอร์พูลบวก4นะฮะแต่ว่าลูกได้ของทางด้านไบรตันน่ะจะดีกว่าเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็จะรั้งอันดับที่4เดี๋ยวสัปดาห์หน้าว่ากันโปรแกรมสัปดาห์หน้าคร่าวๆนะครับ ไบรตันเจออาร์เซนอลนี่ก็ตัดกันโดยตรงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนเวสต์แฮมอันนี้ก็ไม่ง่ายส่วนลิเวอร์พูลนี่ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะครับเกมแดงเดือดนะเลดบอลไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจะเล่นกันในวันอาทิตย์นะครับ คลิปนี้คร่าวๆสั้นๆไม่มีอะไรมากก็แสดงความยินดีกับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลที่เก็บ3แต้มแล้วก็ใช้คำว่าขึ้นไปเป็นจ่าฝูงร่วมแล้วกันนะฮะใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แสดงทัศนะกันมาได้นะครับหรือจะฟันธงล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับว่าเกมหน้าลิเวอร์พูลไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะเก็บ3แต้มหรือจะ ได้แค่1แต้มหรือว่าจะไปโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตบกลับคืนมาเพราะว่าแมนยูนัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้กับไบรตันเพราะฉะนั้นเกมหน้าเอริกเทนฮากนี่เน้นแน่นอนโดยเฉพาะเจอคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวก่อนเกมสัปดาห์หน้าค่อยมาว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยพรีวิวก่อนหน้างานคลิปนี้ใครที่รับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมมาแสดงทัศนะกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ